สิวนะครับบริเวณที่เกิดบริเวณรักแร้เนี่ยเกิดจากอะไร หลายคนก็สงสัยนะครับ แต่จริงๆแล้วปัจจัยสาเหตุหลักๆนะครับมีไม่กี่ข้อครับ ข้อแรกนะครับแน่นอนอยู่แล้วเอาใกล้ตัวเลยครับเกิดจากการที่เราแพ้พวกกลุ่มที่เป็นสารระงับกลิ่นกายต่างๆกลุ่มพวกโรลออนสเปรย์หรือว่าในกลุ่มที่เราใช้ดับกลิ่นกายนั่นเองนะครับอย่างที่สองนะครับก็เกิดจากการที่เรารักษาความสะอาดที่ไม่ดีครับความสะอาดไม่ดีคืออะไร เราไม่เคยดูแลมันเลย ส่วนมากก็อาบน้ำมันผ่านครับแล้วก็ปล่อยเลยทำให้ว่าบริเวณรักแร้ของเราก็จะมีส่วนหนึ่งก็คือขนรักแร้ของเราเองครับขนรักแร้ของเรานะครับ เมื่อผสมกับเหงื่อครับเกิดการหมักหมมทำให้เชื้อแบคทีเรียครับมีการเจริญเติบโตที่ดี ดังนั้นก็ทำให้เกิดการติดเชื้อและเกิดเป็นสิวขึ้นได้ง่ายครับ และอย่างที่สามครับก็เกิดจากกรณีว่าเราเองนะครับเกิดขนคุดเกิดขึ้นครับขนคุดนี่คืออะไรขนคุดคือสำหรับคนที่ชอบโกนขนรักแร้ครับบ่อยๆครับจะเป็นตอแข็งๆครับและทำให้เกิดเป็นตุ่มคล้ายสิวครับแต่ว่าจะแข็งกว่านะครับแต่ถ้าเกิดรักษาไม่ดีก็อาจกลายเป็นฝีได้ครับแล้วก็ประการสุดท้ายครับรูขุมขนอุดตันครับพบเจอได้ครับกรณีว่าเราไปใช้ในกลุ่มที่เป็นพวกสารระงับกลิ่นกายที่ใส่สารระงับเหงื่อนะครับก็จะทำให้รูขุมขนครับไม่สามารถเปิดได้พอเปิดไม่ได้ก็เกิดการสะสมข้างในครับจึงทำให้เกิดสิวเม็ดเล็กๆเกิดขึ้น